สวัสดีนะครับผมวันนี้ร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับเราซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson ทุกรุ่นนะครับรถสวยนะครับรับประกันสภาพเลยสวยกริบแน่นอนนะครับ วันนี้ยามเย็นอากาศดีๆเรามีรถ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับคันนี้เป็น Harley Davidson ตระกูล Softail นะครับเป็น Fat Bob 114Q นะครับหรือเครื่องยนต์ 1868 cc นะครับรถเจ้าของมือเดียวออกศูนย์สวยกริบสภาพไม่ล้มไม่ชนใดๆมาชมกันครับผม เด็ดแน่นอนนะครับคันนี้แต่งทรง Club Style มาแล้วนะครับหน้ากากแต่งนะครับผมชิวหน้านะครับ เป็นหน้ากากกับชิวนะครับเป็น2ชั้นเลยนะครับ ไฟหน้านี่เป็น LED นะครับสวยหล่อมาเลยนะครับ เด็ดๆแน่นอนคันนี้ใครหาอยู่นะครับสวยกริบนะครับ นี่ครับมือเบรกมือคลัตช์แต่งโรเลนแซนนะครับแฮนด์แต่ง FM นะครับตุ๊กตาแฮนด์แต่งอลูมิเนียมนะครับ Asti Performance นะครับ เดินสายไฟสวยๆเลยสีเดิมทั้งคันนะครับสีถังสวยกริบนะครับ นี่โลโก้ฮาร์เลย์เลยนะครับเครื่องยนต์114นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น M8 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 114Q นะครับผม ท่อเป็น Vance and Hines แต่งนะครับผม เสียงนุ่มๆนะครับ ทุ้มๆเลย นี่ครับรถพร้อมใช้งานนะครับผมระบบใช้ได้ครบทุกจุดนะครับระบบไฟใช้ได้หมดเลยเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับรับประกันนะครับเรารับประกันให้นะครับผม คันนะครับเรามีบริการหลังการขายให้นะครับ สวยๆนะครับกริปแน่นอน นี่เลยนะครับหน้าหล่อๆนะครับเด็ดๆไฟ LED นะครับทรงเท่ๆนะครับขับสไตล์ล่ำๆ Fat Bob นี่ตอบโจทย์สุดๆนะครับ เลขไมล์นะครับ เพียงนะครับ 10,000 กิโลนะครับผม ขับดีแน่นอนนะครับตระกูล Softail นะครับช่วงล่างนิ่มนะครับทางใกล้ไกลไปได้หมดนะครับผมหรือจะแต่งได้หลากหลายสไตล์นะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2020 เราเปิดราคาเพียง 849,000 บาทรถมือเดียวออกศูนย์สภาพนี้สวยคุ้มกริปแน่นอนนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 4 บาทต่อปีนะครับมีบริการขนส่งและรับประกันหลังการขายนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ 1,000 กิโลหรือในระยะเวลา 3 เดือนนะครับซื้อกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับพิกัดข้างบิ๊กซีลพบุรีท่านใดสนใจมาดูที่ร้านมีรถให้เลือกชมมากมายนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้ในเพจนะครับสภาพนี้สวยกริบแน่นอนสวัสดีครับ